คุณคงรู้จักเครื่องบินรบ แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 วันนี้ต้องเราจะพาคุณไปพบกับเครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กันครับ เครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นมีบทบาทสำคัญในด้านการรบทางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เครื่องบินรบในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นจึงถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว และสามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. เครื่องบินขับไล่ Fighting Aircraft เครื่องบินขับไล่จะมีหน้าที่หลักในการต่อสู้ทางอากาศ ปกป้องเครื่องบินทิ้งระเบิด และคุ้มกันกองกำลังทางบก 2. เครื่องบินทิ้งระเบิด Bomber Aircraft เครื่องบินทิ้งระเบิดจะถูกใช้สำหรับการทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เช่น โรงงานผลิตอาวุธ โรงกลั่นน้ำมัน ท่าเรือ เมืองสำคัญ และฐานทัพของข้าศึก 3. เครื่องบินจู่โจม และสนับสนุนภาคพื้นดิน Attack Aircraft and Ground Support เครื่องบินในกลุ่มนี้จะถูกใช้เพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และสนับสนุนกองกำลังทางทหาร โดยมุ่งเป้าทำลายยานเกราะของข้าศึก เช่นรถถัง 4. เครื่องบินขนส่งและลาดตระเวน Transport and Reconnaissance Aircraft เครื่องบินในกลุ่มนี้จะใช้ในการลำเลียงกำลังพล ส่งเสบียง และการลาดตระเวน รวมถึงการขนส่งต่างๆ และต่อไปนี้ไปพบกับ 10 อันดับเครื่องบินขับไล่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กันครับ 1. Supermarine Spitfire Supermarine Spitfire เครื่องบินขับไล่ของอังกฤษฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศอังกฤษ RAF โดยเฉพาะในยุทธการบริติชซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อังกฤษต้องปกป้องตนเองจากการรุกรานของเยอรมัน และยังถูกใช้เพื่อคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรในการโจมตีเยอรมนี Supermarine Spitfire ผลิตโดย Supermarine ออกแบบโดย R.J. Mitchell เข้าประจำการในปี 1938 ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Marlin และ Rolls-Royce Griffon ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 594 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 721 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่นปลายสงคราม มีพิสัยการบินอยู่ที่ 770 กิโลเมตร ติดอาวุธปืนกลขนาด 7.7 มิลลิเมตร ปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร ฮิสปาโน และสามารถติดตั้งระเบิดหรือจรวดได้ในบางรุ่น ปีกถูกออกแบบแบบวงรี Helical Wing เพื่อลดแรงต้านทางอากาศทำให้บินได้รวดเร็วและมีความคล่องตัว ใช้อลูมิเนียมเป็นโครงสร้างหลัก เบา แข็งแรง และทนทาน และเป็นพื้นฐานในการพัฒนา Spitfire Mk1 จนถึง Mk24 ตอบสนองเร็วและควบคุมง่าย Supermarine Spitfire ได้รับการพิสูจน์ว่ามีความคล่องตัวและสมรรถนะดีเยี่ยม ทำให้สามารถยิงเครื่องบินข้าศึกตกเป็นจำนวนมาก 2. P-51 Mustang จากสหรัฐอเมริกา P-51 Mustang เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดรุ่นหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่บินด้วยความเร็วสูง มีระยะการบินไกลและประหยัดน้ำมัน ถูกใช้ในภารกิจคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด และมีบทบาทสำคัญในการโจมตีเยอรมันและญี่ปุ่น P-51 Mustang ผลิตโดย North America Aviation เข้าประจำการในปี 1942 ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Marine หรือ Packard V1650 ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินอยู่ที่ 2,600 กิโลเมตร พร้อมถังน้ำมันเชื้อเพลิงเสริม ติดอาวุธปืนกลขนาด .50 นิ้ว จำนวน 6 กระบอก และสามารถติดตั้งระเบิดหรือจรวดได้ P-51 Mustang มีความเร็วมากกว่าเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันหลายรุ่น มีระยะบินไกลพอที่จะคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด B-17 และ B-24 ในปฏิบัติการทิ้งระเบิดโจมตีเยอรมนี มีโครงสร้างที่แข็งแรงและทนต่อความเสียหาย ตอบสนองได้ดีและควบคุมง่าย ถูกใช้ในภารกิจโจมตีญี่ปุ่น ทำลายกองทัพอากาศของญี่ปุ่นในช่วงท้ายสงคราม P-51 Mustang จึงถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดของฝ่ายสัมพันธมิตร 3. P-47 Thunderbolt จากสหรัฐอเมริกา P-47 Thunderbolt เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 P-47 Thunderbolt มีขนาดใหญ่กว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไป ติดตั้งอาวุธหนักและมีความทนทาน จึงได้รับฉายาว่า จัง หรือจังเกอร์นัส ยักษ์ที่แข็งแกร่งและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยมีภารกิจหลักในการโจมตีทุกเป้าหมายภาคพื้นดิน P-47 Thunderbolt ถูกผลิตโดย Republic Aviation เข้าประจำการในปี 1942 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney R2800 Double Wall ทำความเร็วสูงสุด 697 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีวิสัยการบินอยู่ที่ 1,930 กิโลเมตร พร้อมเชื้อเพลิงเสริม ติดอาวุธปืนกลขนาด .50 นิ้ว จำนวน 8 กระบอก สามารถติดตั้งระเบิดขนาด 1,134 กิโลกรัม หรือจรวด 5 นิ้ว P-47 Thunderbolt นั้นมีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง สามารถทนต่อความเสียหายได้มากกว่าเครื่องบินทั่วๆไป และเป็นเครื่องบินสำหรับการโจมตีภาคพื้นดิน ด้วยปืนกลขนาดใหญ่ จรวด และระเบิด สามารถถล่มรถถัง ขบวนรถไฟ และฐานทัพของเยอรมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกใช้ในการปฏิบัติการโจมตีหมู่เกาะต่างๆของญี่ปุ่น 4. ยาโคเรฟยักษ์ทรีจากสหภาพโซเวียต ยาโคเรฟยักษ์ทรีเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก และเบากว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ มีความคล่องตัวสูง ความเร็วสูง อัตราการเร่งดีเยี่ยม และความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด บำรุงรักษาง่าย ระบบไม่ซับซ้อน และซ่อมแซมได้เร็วในสนามรบ ยาโคเรฟยักษ์ทรีผลิตโดยยาโคเรฟดีไซน์เบียโรจากสหภาพโซเวียต เข้าประจำการในปี 1944 ใช้เครื่องยนต์ Klimov VK 105 PF2 เป็นเครื่องยนต์ลูกสูบ V12 ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 655 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ 900 กิโลเมตร มีอาวุธปืนใหญ่อากาศ 23 มิลลิเมตร 1 กระบอก หรือปืนใหญ่ 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร 2 กระบอก ยาโคเรฟยักษ์ทรีถูกออกแบบมาให้ต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันเช่น Messerschmitt Bf 190 และ Focke-Wulf FW 190 และถูกใช้ในสมรภูมิสำคัญ เช่น ยุทธการที่เบลารุส และยุทธการที่โปแลนด์ ฝูงบินของฝรั่งเศสที่ใช้ยาโคเรฟยักษ์ทรีสามารถยิงเครื่องบินของข้าศึกตกได้มากกว่า 273 ลำ ยาโคเรฟยักษ์ทรีจึงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ว่องไว และสามารถทำการรบระยะประชิดได้อย่างดีเยี่ยม 5. ลาโวสกิน LA-7 จากสหภาพโซเวียต ลาโวสกิน LA-7 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนามาจากลาโวสกิน LA-5 และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดของสหภาพโซเวียตในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 มีความเร็วสูง อาวุธที่ทรงพลัง และสามารถต่อสู้กับเครื่องบินเยอรมันเช่น Messerschmitt Bf และ Focke-Wulf FW 190 ได้ Lavochkin LA-7 ถูกผลิตโดย Lavochkin Design Bureau เข้าประจำการในปี 1944 ใช้เครื่องยนต์ Svetsoff AFH 82FN ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 680 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ 990 กิโลเมตร ติดอาวุธปืนใหญ่อากาศ 20 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอกหรือ 3 กระบอก ลาโวสกิน LA-7 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่เร็วกว่าเครื่องบินขับไล่ของโซเวียตในรุ่นก่อนๆ ซึ่งมีความเร็วเทียบเท่ากับ P-51 Mustang ของสหรัฐ เหมาะสำหรับการรบทุกระดับความสูง มีอาวุธที่ร้ายแรงและสามารถทำลายเครื่องบินของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยอีวานโคชดูปนักบินรบอันดับหนึ่งของโซเวียตได้ใช้ลาโวสกิน LA-7 ยิงเครื่องบินข้าศึกตก 62 ลำ และสามารถยิงเครื่องบินไอพ่น Messerschmitt Me 262 ของเยอรมันตกได้อีกหนึ่งลำ และถูกใช้ในการรบสำคัญอย่างการบุกเบอร์ลินในปี 1945 ในการสนับสนุนกองทัพภาคพื้นดินของโซเวียตในการลุกไล่กองทัพของเยอรมัน ลาโวสกิน LA-7 จึงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังของโซเวียต ด้วยความเร็วสูง อาวุธหนัก และความแข็งแกร่งทำให้มันเป็นคู่แข่งที่สูสีของเครื่องบินเยอรมันและสัมพันธมิตร 6. Messerschmitt Bf 190 จากเยอรมนี Messerschmitt Bf 190 เป็นเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศเยอรมัน ลุฟท์วาฟาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และมีการผลิตมากถึง 33,000 ลำ ถูกใช้งานตั้งแต่สงครามกลางเมืองสเปนในปี 1936 จนถึงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 Messerschmitt Bf 190 ผลิตโดย Messerschmitt AG เยอรมัน เข้าประจำการในปี 1937 ใช้เครื่องยนต์ Daimler-Benz DB 601 DB 605 V12 ทำความเร็วสูงสุด 640 ถึง 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับรุ่น พิสัยการบินอยู่ที่ 850 ถึง 1,700 กิโลเมตร ติดอาวุธปืนใหญ่อากาศ 20 มิลลิเมตร MG 151 จำนวน 1 กระบอก ปืนกลขนาด 7.92 มิลลิเมตร MG 17 จำนวน 2 กระบอก บางรุ่นสามารถติดตั้งจรวดหรือระเบิดได้ Messerschmitt Bf 190 มีพลังขับเคลื่อนสูง และสามารถไต่ระดับได้ดีกว่าเครื่องบินขับไล่ของอังกฤษ ถูกออกแบบตามหลักกลศาสตร์และแอโรไดนา มิก ลดแรงต้านอากาศทำให้บินได้เร็ว และทำภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ เช่น ขับไล่ สกัดกั้น ทิ้งระเบิด หรือลาดตระเวน และมีความสำคัญในยุทธการบริติชและแนวรบด้านตะวันออก Messerschmitt Bf 190 จึงถูกใช้เป็นกำลังหลักในการโจมตีอังกฤษ เพื่อเผชิญหน้ากับ Supermarine Spitfire และ Hawker Hurricane ของ RAF รวมถึงใช้ต่อสู้กับเครื่องบินของโซเวียต เช่น Yak 3 และ LA-7 อีกด้วย 7. Focke-Wulf FW190 จากเยอรมัน Focke-Wulf FW190 เป็นอีกหนึ่งเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดของเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ถูกใช้ควบคู่กับ Messerschmitt Bf 190 เป็นที่รู้จักในด้านการติดอาวุธหนัก มีความเร็วสูงและความแข็งแกร่ง จนได้รับฉายาว่า Virgil หรือนักฆ่า Focke-Wulf FW190 ถูกผลิตโดย Focke-Wulf Flugzeugbau GmbH เข้าประจำการในปี 1941 ใช้เครื่องยนต์ BMW 801 ทำความเร็วสูงสุด 656 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบิน 800-1,000 กิโลเมตร ติดอาวุธปืนใหญ่ขนาด 20 มิลลิเมตร MG 151 จำนวน 2 กระบอกหรือ 4 กระบอก ปืนกลขนาด 13 มิลลิเมตร MG 131 จำนวน 2 กระบอก และสามารถติดตั้งระเบิดหรือจรวดเสริมได้ Focke-Wulf FW190 มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ให้แรงขับเคลื่อนสูง ทำให้บินขึ้นที่สูงได้อย่างรวดเร็ว ใช้ต่อสู้กับ Spitfire และ P-51 มีโครงสร้างแข็งแกร่ง ทนทาน ทนต่อความเสียหายจากการรบได้ดี ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ เช่นการขับไล่ ทิ้งระเบิด และสกัดกั้น และมีบทบาทสำคัญในยุทธการบริติชในช่วงปี 1941 ถึงปี 1942 ในการทำลายรถถังและฐานที่มั่นของข้าศึก 8. Mitsubishi A6M0 จากญี่ปุ่น Mitsubishi A6M0 เป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น IJN ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ถูกผลิตออกมาจำนวน 10,900 ลำ ได้รับการออกแบบให้มีความเร็วสูง ความคล่องตัวสูง และมีพิสัยการบินไกล Mitsubishi A6M0 เป็นเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินที่สร้างความได้เปรียบให้กับญี่ปุ่นในช่วงต้นสงคราม แต่มีจุดอ่อนด้านเกราะป้องกันทำให้เสียเปรียบในการรบ Mitsubishi A6M0 ถูกผลิตโดย Mitsubishi Heavy Industry เข้าประจำการในปี 1940 ใช้เครื่องยนต์ นากาจิมะ สาเค 12 หรือ นากาจิมะ สาเก 21 เครื่องยนต์ลูกสูบ 14 สูบ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 533 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ 1,920 ถึง 3,100 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีระยะบินที่ไกลมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ในรุ่นอื่นๆ ติดอาวุธปืนใหญ่อากาศ 20 มิลลิเมตร Type 99 จำนวน 2 กระบอก ปืนกลขนาด 7.7 มิลลิเมตร Type 97 จำนวน 2 กระบอก และสามารถติดตั้งระเบิดได้ 60-250 กิโลกรัม Mitsubishi A6M0 มีความคล่องตัวสูง สามารถพลิกตัวและเลี้ยวได้อย่างรวดเร็ว กว่าเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตร มีระยะบินไกลถึง 3,000 กิโลเมตร รวมเชื้อเพลิงเสริม มีอาวุธที่ทรงพลังและถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสงครามทางทะเล Mitsubishi A6M0 มีบทบาทสำคัญในการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในปี 1941 โดยถูกใช้ในการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด เพื่อโจมตีฐานทัพสหรัฐ การรบที่มิดเวย์ในปี 1942 และการรบที่กัวดาลคาแนลในปี 1942 ถึงปี 1943 ถูกใช้ในการป้องกันฝูงบินของญี่ปุ่น และการรบในมหาสมุทรแปซิฟิกในปี 1943 ถึงปี 1945 ถูกใช้เป็นเครื่องบินคามิกาเซ่ เครื่องบินพลีชีพในช่วงปลายสงคราม 9. Macchi C202 Folgore จากอิตาลี Macchi C202 Folgore เป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศอิตาลี Regia Aeronautica ถูกออกแบบมาให้มีความเร็วสูง ความคล่องตัว และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดของฝ่ายอักษะ ที่สามารถต่อสู้กับ Supermarine Spitfire และ P-40 ของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ Macchi C202 Folgore ถูกผลิตโดย Aeronautica Macchi เข้าประจำการในปี 1941 ใช้เครื่องยนต์ Daimler-Benz DB 601A-1 ที่ผลิตโดย Alfa Romeo ทำความเร็วสูงสุด 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ 756 กิโลเมตร ติดอาวุธปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร เบนด้าซาฟาจำนวน 2 กระบอก และสามารถติดตั้งปืนกลขนาด 7.7 มิลลิเมตรเพิ่มได้อีก 2 กระบอก Macchi C202 Folgore ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม สามารถบินและเลี้ยวได้ดี มีโครงสร้างที่แข็งแกร่ง มีเกราะป้องกันนักบิน และความทนทานมากกว่ารุ่นก่อน Macchi C202 Folgore ถูกใช้ในการรบในแอฟริกาเหนือในปี 1941 ถึงปี 1943 ผู้ใช้ต่อสู้กับเครื่องบินของอังกฤษ เช่น Hawker Hurricane และ Curtiss P-40 Warhawk ใช้เป็นแนวรบต้านรัสเซียในปี 1941 ถึงปี 1943 ในการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพเยอรมันเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินของโซเวียต และการรบในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในปี 1942 ถึงปี 1943 ใช้ป้องกันน่านฟ้าอิตาลีและป้องกันขบวนเรือจากการโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตร เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของเครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ